The CEO เพื่อนพ่อสุดแซ่บหากคุณเคยคิดว่าความรักนั้นมาในรูปแบบที่สวยงาม แล้วถ้าหากมันมาพร้อมกับพันธนาการที่น่าค้นหาล่ะ พันธนาการระหว่างเขาผู้ทรงอำนาจ เย็นชา และดิบเถื่อน กับเธอ เด็กสาวบริสุทธิ์ที่เข้ามาเป็นแสงสว่างในชีวิตของเขา เขาคือ มาคัส ซี อี โอ หนุ่มผู้เต็มไปด้วยปมมืดในใจ และเธอคือ อันดา ผู้ที่ถูกดึงเข้ามาในโลกของเขาโดยไม่ทันตั้งตัว โลกที่เต็มไปด้วยความปรารถนาและแรงดึงดูดที่ยากจะต้านทาน โลกที่เขาทั้งปรารถนาและผลักไส เมื่อความกลัวเผชิญหน้ากับความรักแท้ เขาเลือกที่จะหยุดทุกอย่างไว้แค่นั้น แม้ว่าคำพูดที่หนักแน่นนั้นจะเต็มไปด้วยความปวดร้าว และทำร้ายหัวใจของเธอ แล้วความสัมพันธ์ที่เร่าร้อนของทั้งคู่จะนำพาไปสู่บทสรุปแห่ง ตลอดไป ได้หรือไม่ คำถามที่ยากจะหาคำตอบคือเขาจะเลือกที่จะครอบครองเธอในฐานะ เด็กดี ของเขาหรือจะเลือกที่จะปล่อยเธอไปเพราะความรักที่เขาไม่อาจยอมรับได้ ขอรับประกันความเผ็ด เด็ด แซบซ่าน ดำดิ่งสู่เกมอำนาจแห่งหัวใจที่จะทำให้คุณวางไม่ลง และร่วมลุ้นไปกับบทสรุปของพวกเขาได้ที่ นิยายเรื่อง The CEO เพื่อนพ่อสุดแซ่บ สามารถไปอ่านฉบับเต็มได้ที่ Meb Market ลิงก์ที่แปะอยู่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้อย่าพลาดโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเกมอำนาจที่เร่าร้อนที่สุดในหัวใจของพวกเขา เขียนโดย ก็แซบนะ